น้ำตกตาดหมอก หรือน้ำตกแม่คอย น้ำตกตาดหมอก หรือน้ำตกแม่คอย อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งของเมืองแพร่เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมาก และภายในน้ำตกก็ยังคงซึ่งธรรมชาติที่ร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้นานา ส่วนการเดินทางก็เดินทางไปได้ด้วยรถยนต์เส้นทางการไปน้ำตกก็สะดวกมากค่ะ เพราะน้ำตกอยู่ที่ตำบลสวนเขื่อน ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 22 กิโลเมตร เป็นน้ำตกขนาดใหญ่มี 3 ชั้นสวยงามมาก แต่ต้องเดินทางเท้า เข้าไปอีกราว 1 กิโลเมตร ที่อยู่ที่ตำบลสวนเขื่อน อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ รวบรวมข้อมูลโดย นางสาวปวีณา วงษ์กระนวน นักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นักศึกษาฝึกงานที่บริษัท เมจิกออนทัวร์จำกัด ช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม 2559 จัดทำโดย บริษัทเมจิกออนทัวร์จำกัด